กลับมาแล้วนะคะกับ Pop Up Live
ครับผมนะแหล่งรวมพลของคนวัยมัน
ที่ชีวิตขาดเสียงเพลงไม่ได้
ใช่แล้วนะฮะหลายๆคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ้ยเราจะดูช่องป๊อปได้เนี่ยมันต้องใช้สัญญาณตัวไหนบ้างช่องอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนระบบจากอนาล็อกเนี่ยจะพัฒนาเป็นระบบดิจิตอลแล้ว
ครับ ใช่แล้วนะฮะ
นะ คือเท่าที่เคยอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ติดเหมือนกล่องรับสัญญาณเคเบิลอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับผมอ่ะฮะ
สามารถชมดิจิตอลทีวีได้เลย
เอาจริงเหรอ
แต่ว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะมีช่องสัญญาณไม่ตรงกันถ้าเกิดว่าจะรับชมช่องป๊อปเนี่ยสามารถชมได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผม นี่เลย นี่นะครับ PSI ช่อง
นี่คะ
126 นะฮะ
ค่ะ
Sunbox 61 Big 4 167 แกมมี่นะครับผมก็
ใช่แล้ว ค่ะ
129
นะก็ชมได้ผ่านทางนี่แหละค่ะที่ได้บอกไปน้องก็จดไว้หน่อยก็ได้ว่าที่บ้านใช้กล่องอะไรเนาะ
ครับผม ใช่ ครับนี่
นะคะจะได้รับชมกันพวกเราเหมือนเดิมนะเพราะบางทีเนี่ยเราก็เข้าใจนะเปิดมาตอนแรกก็ช่องเป็นอีกแบบนึงพอดิจิตอลมาปุ๊บช่องรวนหมดเลย
ใช่แล้ว ใช
มีไม่รู้กี่ช่องเพิ่มขึ้นมาจดไว้หน่อยนะคะจะได้ชมพวกเรา
่ ใช่นะจดไว้ ถูกต้องนะครับผม
นะคะแล้วก็ search หา Pop TV เราก็มา
ครับ
stay tuned กันเหมือนเดิมนะคะส่วนวันนี้วันหยุดพิเศษนะวันจักรีของเราเราก็มีเป็นความพิเศษของภาพบรรยากาศงาน
ครับ
fan meeting นะคะของ KPN Fan Meeting กรี๊ดสนั่นห้างมาให้ได้ชมกันด้วย
ครับผม อ๋อนะฮะ
ก็สนุกสนาน
เป็นยังไงอ่ะมิก
เราก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ โอเค ไปชมกันเลยครับ
ครับผมก็วันนี้พวกเราก็มางาน fan meet นะครับผมกรี๊ดสนั่นห้างก็ดูน้ำหวานอยู่ครับ ตอนแรกน้ำหวานไม่มานะครับเพิ่งมาเมื่อกี้ไปห้องแต่งหน้ากลับมาปุ๊บก็มาเลย <laughs> ซ้อมครับซ้อมครับแต่ว่า พอดีน้ำหวานเขาอยู่ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหน้าสุด แล้วเขาจะเต้นผิดหลายครั้งตอนซ้อมเนี่ยแล้วก็เต้นผิดกันหมดเลย <laughs> ทุกคนจะดูเขา <laughs> เขาก็เลยซ้อมท่าเนี้ยครับไอ้ท่าเนี้ย โด่ง พร้อมเปล่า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  จริงเปล่า ไหนลองเต้นให้ดูดิ <laughs> อ๋อเก็บไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย อ๋อโอเค ได้
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องไปใส่เสื้อคลุมก่อนนะฮะที่เตรียมมาเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดจะเป็นยังไงนะฮะไปดูกัน
ความลับความลับ
อันนี้มันช่วยให้มันนิ่มให้ ตอนเต้น
ให้ไม่เจ็บเท้า
ใช่ไม่ใช่ว่าถึงต้นเพราะมันพอ
เวลาเต้นมันจะได้แบบ smooth smooth ใช่ไหม
มันเขาที่สวยดีนี่
วันนี้มาเชียร์พี่บี KPN ค่ะ
อยากบอกอะไรกับพี่บีไหมครับวันนี้
ก็คิดถึงพี่บีมากเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่บีนะคะ ก็ขอให้แสดงเต็มที่ค่ะ อยากให้พี่บีออกซิงเกิลใหม่ ออกซิงเกิลแรกไปนะคะ
มาเชียร์พี่โด่งค่ะมาเชียร์พี่โด่งค่ะ ก็พี่โด่งน่ารักเป็นกันเองค่ะเชียร์ตั้งแต่ประกวดแล้วค่ะก็ติดตามมาตลอดเลยอะค่ะฝากถึง ผู้ใหญ่ใน KPN นะคะช่วยก็แบบทำเพลงให้พี่โด่งด้วยนะคะพวกหนูก็รออยู่อะค่ะรอผลงานของพี่โด่งอยู่ค่ะ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อต้องเกรงหัวใจแต่เธอยังไม่
ไม่มีใครเต้น อยากจะฟังมันตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอเนี่ยยังรักกันอยู่ เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีเหมือนกันแต่เธอก็เคยอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ร้องว่า ก็พอ รักได้ไหมหัวใจมันอยากเสนอ เอารอได้เธอเมื่อไรที่ถูกน้อง รักกันไหมใจมันอยากจะดีกลางออกถ้าได้ลองลองลองก็คงได้
โอ้
โอ้โห
โห
แฟนคลับแน่นมากโอ้
ก็เรียกว่าเป็นการกรี๊ดดังสนั่นห้างจริงๆ
ครับ ใช่นะไม่ว่าจะเป็นโด่งก็ดีบีก็ดีขวัญก็ดีน้ำหวานก็ดีโอ้โห
โอ้โห
เพียบเลยนะฮะ
คือสาวแซ่บอีกหนึ่งคนในนั้นก็คือน้ำหวาน
ครับ แชมป์สิ
นี่นะคือปกติเราเห็นเขาประกวดเขามีหลายลุคมาก
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่อีกลุคหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะได้ชมกันไปก็คือการเป็นแบบว่านักร้องลูกทุ่ง
ครับ โอ
น้อ้งน้ำหวานเป็นคนที่เสียงดีมากจำได้ว่าตอนประกวด
ครับ
KPN ร้องไม้ขันหมากทำเอาแบบคณะกรรมการขนลุกคนในฮอลล์แบบขนลุก
ตอนนั้นผมชมอยู่ทางบ้าน
เข้าห้องน้ำ
เขาลงมาขนลุกเลยโอ้โหร้องอะไรเนี่ยขนลุก
แต่ว่าร้องเพราะจริงๆนะคะอ่ะแล้วก็ล่าสุดกับเพลงที่กำลังมาแรงสุดติ่งกระดิ่งแมว
พอแต่พอจริงๆต้องยอมรับครับ ใช่แล้วนะเพลงนี้เนี่ยบอกเลยเป็นแนวแบบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะนะซึ่งเป็นลูกทุ่งที่แบบร่วมสมัย
โอ้โห มีความเป็น modern มา
นะฮะ ใช
look ให่ โฉมใหม่ตัดผมสั้นสไตล์บ๊อบ
ครับผม
เราไม่ให้ชมแค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยววันที่
ครับ
17 เมษายนนี่หยุดสงกรานต์กันอยู่หลายๆคนอย่าลืมเปิดดู
ครับผม
Pop Up Live เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาศึกติ่งกระดิ่งแมว
เขาสัญญาไว้แล้วเขาล็อกคิวไว้แล้วนะนะยังไงครับผมเจอแน่นอน
นี่ มาแน่นอนนะคะแล้วจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เราได้ชมกันติดตามนะบางทีอาจจะแบบเห็นน้ำหวานเต้นท่าที่เราไม่เคยเห็น
ครับ ใช่ จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยไอสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยรับรองเลยว่าท่าเต้นเนี่ยอาจจะฮิตนะเดี๋ยวก็ไปเปิดแน่นอนเลยโอ้โหมา
นี่กลายเป็นคำฮอตฮิตไปแล้ว
ใช่นะฮะครับผม
นะคะอ่ะติดตามชมนะคะกับโชว์สดๆของน้ำหวานกันในวันที่ 17 เมษายนนะส่วนวันนี้ค่ะ
ครับ